สวัสดีครับเจออะไรก็ถ่ายบายพี่หนึ่งวันนี้นะครับ วันนี้ออกมาข้างนอกกลางแจ้ง ก็มาเจอสภาพอากาศที่ไม่ค่อยดีนะครับก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศ เรื่องสภาพอากาศให้พี่น้องได้ ดูได้ชมกันนะครับโดยเฉพาะ เอฟ ซี นะพี่น้องที่อยู่ทางภาคเหนือนะครับก็ ให้รักษาสุขภาพกันนะครับ ช่วงนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะเหลือเกินนะครับหมอกควันเต็มไปหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ช่วง สองสาม วันมานี้นะครับ อากาศ นะโดยเฉพาะควันหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเยอะ นะครับนะเต็มไปหมด นะท่านพี่น้องที่อยู่ทางภาคเหนือก็รักษาสุขภาพกันนะครับ วันนี้อำเภอสันทรายมีค่า วัดสภาพอากาศอยู่ที่สามร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นสีม่วงนะครับ อันตรายที่สุดนะครับอันตรายมาก นะครับก็ ไม่จำเป็นก็ควรจะอยู่ในที่ร่มนะครับอยู่ในอาคาร นะงด กิจกรรมกลางแจ้งถ้ามีความจำเป็นที่จะออกมาข้างนอกก็ควรจะใช้หน้ากาก นะหน้ากาก อนามัยหรือแมสนะครับ สวมใส่ตลอดเวลา นอกจาก เชื้อหวัด สิบเก้า โควิด สิบเก้า ก็ดีอะไรก็ดี นะตอนนี้สภาพ ในเรื่อง หมอกควันต่างๆนะครับ นะทุกอำเภอ วันนี้ผม ผ่านมาหลายพื้นที่นะครับก็จะมีอากาศสภาพวันนี้เหมือนกันหมด ไปทางไหนพี่น้องประชาชนก็บ่นกัน นะก็เกิดจากการ เผาป่านะครับเผาป่าเผา อะไรต่างๆนะครับ พื้นที่เชียงใหม่ก็เป็นพื้นที่แอ่งกระทะ นะเป็นที่แอ่งกระทะ นะครับก็ไม่สามารถที่จะ ขวดหมอกควันก็ไม่สามารถที่จะลอย พัดพาไปไหนได้ก็จะปกคลุมอยู่ในพื้นที่แอ่งกระทะตรงนี้ บรรยากาศอย่างนี้ก็สองสามวันแล้วครับนะครับ ก็ให้ รักษาสุขภาพกันนะครับ นะ นี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับสุขภาพของพี่น้องเรานะครับ นะหมอกควันเต็มไปหมด นะฝนก็ไม่ตกถ้าฝนตกลงมาก็จะดีนะครับ เราต้องช่วยเหลือตัวเองกันนะครับพี่น้องครับ ช่วยเหลือพี่น้องตัวเองเราก่อนนะรักษาสุขภาพ ไปไหนก็อย่าลืมหน้ากาก เตรียมหน้ากากอนามัยไปด้วยนะครับ ครอบ ปิดปากปิดจมูกนะครับออกไปพื้นที่ต่างๆดูสภาพทั่วไปโอ้โห มืดครึ้มไปหมด นะมืดครึ้มไปหมด นะครับ ไม่รู้จะทำยังไง เพียงได้แต่ ป้องกันรักษาตัวเองไว้นะครับ ความคาดหวังก็อยากให้มีพายุ นะมีฝนเข้ามาเห็นพยากรณ์อากาศก็จะมีวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอะไรเนี้ยนะครับอยากให้มันตกสักหา นะครับหมอกควันต่างๆก็จะได้เจือจางลงนะครับ นะอยากให้ตกจริงๆนะไม่ตกก็มีลมก็ยังดี นะถ้ามีลมพัดพาไป หมอกควันมันก็จะจางหายไปบ้าง นะตอนนี้ก็ ลมก็ไม่มีนะครับฝนก็ไม่ตก นะผู้คนก็คนก็ไปเผาป่ากันอีก นะครับไฟป่าไม่มีนะเป็นไฟคนทั้งนั้นนะครับ นะไฟคนนั่นแหละ สำคัญก็คือมนุษย์นี่แหละครับนะ นะ เหตุผลง่ายๆต้องการอะไรเห็ดนะครับ ต้องการเห็ด นะเผาแล้วเห็ดออก นะเขาทำวิจัยไปแล้วครับไม่เผาเห็ดก็ออก นะเป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อ นะว่าเผาแล้วต้องเห็ดออกต้องงั้นอย่างนี้ นะครับ เขาประกาศทางการเขาประกาศตุมตุมก็ไม่มีใครฟัง นะครับ ไม่มีใครฟัง นะคนดื้อก็ดื้อ นะคนที่ยังเผาก็เผา นะคนที่ประชุมก็ประชุมกันไป นะครับคนที่ประชุมก็ไม่ได้เผา คนที่เผาก็ไม่ได้ร่วมประชุมนะครับเป็นอย่างเงี้ยนะครับ นะหน่วยงานต่างๆก็เรียกระดมกันประชุม นะประชุม วางแผนมาตรการต่างๆนะ ไอ้คนที่เผาก็อยู่ตามมันนอกอยู่ตาม รอบนอกนะก็ไม่ได้ประชุมไม่ได้ฟังอะไร นะครับก็เผากันไป นะ ไอ้ที่เผาก็เผาเรื่อยๆไม่ได้สนใจไม่รู้เรื่องเขาประกาศเขาบอก อะไรก็ไม่ฟัง นะครับนะไม่มีการฟัง นะ มีความต้องการอยู่อย่างเดียวนะครับ เผาแล้วเห็ดจะออก เนี่ยความเชื่อดั้งเดิมความเชื่อ แบบผิดๆนะครับ เขาเขาบอกยังไงเขาก็ไม่ฟังไม่เชื่อ นะกูก็จะเผากูอย่างนี้แหละ นะ กูก็เผากูแบบนี้แหละ ไม่รู้จะบอกยังไงต่อไปละ นะก็ขอให้พี่น้องเรา รักษาสุขภาพกันนะครับนะครับด้วยความเป็นห่วง อ่าด้วยความเป็นห่วงนะครับ อ่า รักษาสุขภาพกันให้ดี นะครับ ออกไปข้างนอกก็อย่าลืมนะครับหน้ากากหน้าอนามัย อะไรต่างๆเตรียมให้เรียบร้อยนะครับ นอกจากจะป้องกันโรคแล้วก็ยังป้องกัน ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่แหละครับนะก็ขอให้ ดูแลสุขภาพกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ